Gravity.
ทุกความทรงจำและทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น อดีตที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ทาง Gravity Game Tech ได้เปิดบริการและพัฒนาเกม Ragnarok Online Classic ทุกความสนุกสนาน ทุกความตื่นเต้น ทุกความเข้มข้น ทุกแรงบันดาลใจ ทุกแรงกดดัน ทุกความสำเร็จ ทุกการต่อสู้ ทุกกำลังใจ ทุกความอบอุ่น ทุกเสียงเชียร์ ทุกการ collab ทุกความตั้งใจ ทุกความทุ่มเท ทุกความพยายาม ทุกการแข่งขัน เราขอขอบคุณสิ่งเหล่านี้ ที่เป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของเรา ขอบคุณ community ที่เดินเคียงข้างเรามาตลอด เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความหมาย และสำคัญกับเรามากมายจริงๆ ขอบคุณทุกกระแสตอบรับ และขอบคุณทุก partner ที่คอยสนับสนุนและคอย support เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาเกมของเราให้ดีที่สุดเพื่อผู้เล่น สามปีแห่งการเดินทาง สามปีแห่งความทรงจำ สามปีแห่งความสำเร็จ Ragnarok Online Classic Third Anniversary.